ด่วน ปภ.ประกาศเตือน หก จังหวัด ระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ก่อนอื่นเรามาดูสถานการณ์น้ำที่แม่สายกันก่อน แม่สายอ่วม น้ำทะลักท่วมหลายชุมชน หลังฝนตกหนัก ต้นน้ำในรัฐฉาน แม่สายอ่วมหนัก น้ำท่วมทะลัก ท่วมหลายชุมชน หลังฝนตก ต้นน้ำในรัฐฉานเมียนมา นายอำเภอสั่งการช่วยเหลือด่วน ด้านทหารนำกำลังเข้าร่วมด้วย เมื่อเวลา สามนาฬิกาของวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายงานการเกิดฝนตกหนักในพื้นที่รัฐฉาน ประเทศเมียนมา ติดกับอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ทำให้ปริมาณน้ำในลำน้ำแม่สาย แดนไทย เมียนมา สูงขึ้น และเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ชายแดน ตั้งแต่เขตเทศบาล ตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย และฝั่งจังหวัดท่าขี้เหล็ก ประเทศเมียนมา โดยระดับน้ำที่สะพานข้ามลำน้ำสายแห่งที่หนึ่ง ระดับน้ำขึ้นสูงถึง สี่จุดเก้าศูนย์ เมตร และเอ่อเข้าท่วมชุมชนต่างๆริมฝั่ง ตั้งแต่จุดผ่อนปรนหัวฝาย ตลาดสายลมจอย ชุมชนไม้ลุงขน ชุมชนเกาะทราย บ้านเหมืองแดง หมู่หนึ่ง และหมู่สอง โดยบางจุดระดับน้ำลึกถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร ซึ่งมวลน้ำทะลักเข้าท่วมอย่างรวดเร็วในช่วงเช้ามืด ทำให้ประชาชนทั้งฝั่งไทยและเมียนมา ต่างต้องตื่นขึ้นมาขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้และยานพาหนะอย่างเร่งด่วน แต่เนื่องจากมวลน้ำมาเร็วและขึ้นกระทันหัน ทำให้มีทรัพย์สินของใช้ต่างๆ เสียหายเป็นจำนวนมาก โดยถนนลอดใต้สะพานน้ำสายแห่งที่หนึ่ง ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ ภายในตลาดชายแดนและชุมชนต่างๆ ระดับน้ำลึกตั้งแต่ สามสิบ เซนติเมตร จนถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร หลังเกิดเหตุ นายประสงค์ล่าอ่อน นายอำเภอแม่สาย นายชัยยนต์ ศรีสมุทร นายกเทศมนตรี ตำบลแม่สาย สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ.หน่วยกู้ภัย หน่วยทหาร ตำรวจ ต่างระดมกำลังกันเข้าช่วยเหลือชาวบ้าน ในการขนย้ายสิ่งของไปไว้บนพื้นที่สูง แต่เป็นไปด้วยความยากลำบาก เพราะน้ำทะลักเข้าเร็วและเชี่ยว โดยเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา ระดับน้ำค่อยๆลดลง แต่ยังคงเอ่อท่วมหลายพื้นที่ ด้านพลเอกสุดเขตศรีนินทิน ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารม้าที่สาม กองกำลังผาเมือง ได้สั่งการให้กำลังทหารในพื้นที่ เข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมเฉียบพลัน โดยช่วยขนย้ายสิ่งของ และทำความสะอาดบ้านเรือนของประชาชนในส่วนที่น้ำลดลงแล้วด้วย ด้านปภ.ประกาศเตือน หก จังหวัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากขณะที่อีก สิบห้า จังหวัดต้องระวังน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมขัง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ.รายงานสถานการณ์ข้อมูลคาดการณ์และแจ้งเตือนภัยประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยระบุว่า พื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากภาคกลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอปราณบุรี ภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอพนม จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอเมืองอำเภอขนอมจังหวัดพังงาอำเภอกระโปง อำเภอท้ายเหมืองอำเภอตะกัวป่าจังหวัดตรังอำเภอเมืองจังหวัดสตูลอำเภอควนโดนอำเภอควนกาหลงและอำเภอละงู พื้นที่เฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมขัง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดหนองบัวลำพูอำเภอโนนสังอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดชัยภูมิอำเภอคอนสวรรค์อำเภอบ้านเข้าอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นอำเภอชนบทอำเภออุบลรัตน์อำเภอน้ำพองอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามอำเภอโกสุมพิสัยอำเภอกันทรวิชัยและอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาอำเภอโนนสูงอำเภอคงอำเภอเมืองยางอำเภอปะทายอำเภอโนนไทยอำเภอพิมายอำเภอเมืองอำเภอจักราชอำเภอชุมพวงอำเภอเฉลิมพระเกียรติและโนนแดง จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอคูเมืองอำเภอแคนดงอำเภอสตึก และจังหวัดศรีสะเกษอำเภอเมืองอำเภอห้วยทับทันอำเภออุทุมพรพิสัย ภาคกลางจังหวัดลพบุรีอำเภอบ้านมีอำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอบางปลาม้าอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสิงห์บุรีอำเภอเมืองอินบุรีพรหมบุรี จังหวัดอ่างทองอำเภอเมืองชัยโยป่าโมกวิเศษชัยชาญ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอผักไห่อำเภอเสนาอำเภอบางบาน พระนครศรีอยุธยาบางไทรบางปะอินมหาราชบางปะหันบางซ้ายลาดบัวหลวงและบ้านแพรก จังหวัดนครปฐมอำเภอบางเลนนครชัยศรีสามพรานกำแพงแสนดอนตูม จังหวัดปทุมธานีอำเภอเมืองอำเภอสามโคก จังหวัดปราจีนบุรีอำเภอบ้านสร้างอำเภอศรีมโหสถ ขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลสภาวะอากาศและข่าวสารจากทางราชการติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักปริมาณฝนสะสมโดยเฉพาะพื้นที่ชุมชนเมืองอาจได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังระยะสั้นๆพื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่ลาดเชิงเขาอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากพื้นที่ริมลำน้ำอาจได้รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมในระดับสูงระวังอันตรายจากสัตว์และแมลงมีพิษอันตรายจากกระแสไฟฟ้ารวมทั้งการขับขี่พาหนะบริเวณน้ำไหลผ่านเส้นทาง ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอปพรจิตอาสาเครือข่ายอาสาสมัครองค์กรสาธารณกุศลได้เตรียมความพร้อมตามแผนเผชิญเหตุเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์พร้อมประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้ให้กับชุมชนหมู่บ้านในทุกช่องทางทั้งในรูปแบบที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการเช่นสื่อสังคมออนไลน์วิทยุชุมชนหอกระจายข่าวหรือเสียงตามสายประจำหมู่บ้านเป็นต้น เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบถึงแนวทางการปฏิบัติตนอย่างปลอดภัย ด้านฝ่ายประชาสัมพันธ์กรมทางหลวงแจ้งเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบทางหลวงถูกน้ำท่วมดินสไลด์และสะพานชำรุดจำนวนสองจังหวัดได้แก่อ่างทองและจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมห้าสายทางแปดแห่งการจราจรผ่านไม่ได้สองแห่งดังนี้ ทางหลวงสามสี่หนึ่งสองตอนบางบานผักไห่ช่วงกมหนึ่งสามบวกเก้าร้อยถึงหนึ่งห้าบวกแปดร้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาระดับน้ำสูงถึงยี่สิบห้าเซนติเมตรการจราจรผ่านไม่ได้ สามารถใช้เส้นทางเลี่ยงทชสี่ศูนย์สี่เจ็ดบริเวณแยกวัดไผ่ล้อมและวัดกอไผ่แทนและทลสามสี่หนึ่งสองตอนบางบานผักไห่ช่วงกมหนึ่งเจ็ดบวกสี่ร้อยถึงสองสามบวกเก้าร้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาระดับน้ำสูงยี่สิบเซนติเมตรการจราจรผ่านไม่ได้สามารถใช้เส้นทางเลี่ยงทชสี่ศูนย์สี่เจ็ดออกแยกป่าโมกแทน ทั้งนี้ขอให้ประชาชนใช้เส้นทางหลวงเดินทางด้วยความระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยพร้อมปฏิบัติตามป้ายเตือนป้ายแนะนำ และคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดหากประชาชนต้องการสอบถามสภาพเส้นทางสภาพการจราจรหรือต้องการความช่วยเหลือสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานทางหลวงแขวงทางหลวงหมวดทางหลวงในพื้นที่และสายด่วนกรมทางหลวงหนึ่งห้าแปดหกโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและสามารถติดตามการรายงานสถานการณ์สภาพเส้นทางได้ที่ Twitter กรมทางหลวง แอท พี อาร์ ดี โอ เอช วัน